ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2565 นะครับ เราก็มาพบกันเช่นเคยในรายการของกรมชลประทาน โดยสำนักงานชลประทานที่ 7 พบประชาชนนะครับ ครับในอันดับแรกเลยผมจะมารายงานสถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำท่า M7 นะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ วันนี้ระดับน้ำท่าที่ M7 นะครับอยู่ที่ระดับบวก 114.06 เมตรลตกนะครับ ก็ยังสูงกว่าตลิ่งฝั่งอำเภอวารินชำราบอยู่ที่ 2 เมตร 6 เซนติเมตรนะครับ มีอัตราการไหลผ่านนะครับอยู่ที่ 3,548 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหรือ 306 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับ ระดับน้ำท่าที่ M7 เรานะครับลดลงจากเมื่อวานนี้ 14 เซนติเมตรนะครับรวมแล้วตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นมานะครับระดับน้ำที่ M7 เราลดลงไปแล้วถึง2เมตร45เซนติเมตรเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ แม่น้ำมูลเรานะครับที่ระบายออกสู่แม่น้ำโขงนะครับอยู่ที่อัตรานะครับ 4,012 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหรือ 347 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับ ครับเนื่องจากว่าแม่น้ำโขงเนี่ยลดลงจากเมื่อวาน 12 เซนติเมตรทำให้แม่น้ำมูลเราเนี่ยสูงกว่าแม่น้ำโขงอยู่ที่6เมตร98เซนติเมตรเลยนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็ตามข้อสั่งการของนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานนะครับที่ได้สั่งการให้โครงการชลประทาน ในพื้นที่ที่ได้รับผลจากอุทกภัยนะครับ เข้าดำเนินการฟื้นฟูช่วยเหลือราษฎรนะครับโดยเร่งด่วนนะครับเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 นายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณนะครับผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 ก็ได้สั่งการได้ผมนะครับพร้อมกับคุณสัมพันธ์เดินศิริรัตน์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีนะครับ จัดชุดปฏิบัติการนะครับลงพื้นที่ฟื้นฟูนะครับที่โรงเรียนหนองขอนวิทยานะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เนื่องจากน้ำลดลงแล้วนะครับก็เลยต้องจัดชุดเข้าไปประมาณ 30 คนนะครับพร้อมรถบรรทุกน้ำนะครับ รถ2ตันนะครับเข้าไปเก็บขยะนะครับพร้อมอุปกรณ์ทำความสะอาดเข้าไปกระช่วยกันฟื้นฟูนะครับซึ่งโรงเรียนนี้จะเปิดการเรียนการสอนอาทิตย์หน้าแล้วนะครับเราต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือนะครับ หลังจากนั้นช่วงบ่ายนะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามดูการฟื้นฟูที่มหาวิทยาลัยราชธานีนะครับซึ่งเราได้ไปดำเนินการนำแบ็คโฮไป2คันนะครับคันหนึ่งไปเปิด เปิดทางระบายน้ำเพื่อระบายน้ำที่ท่วมขังภายในมหาวิทยาลัยนะครับระบายลงสู่แม่น้ำมูลนะครับอีกคันหนึ่งเราไปช่วยกำจัดผักตบชวาที่บริเวณสะพานหน้ามหาวิทยาลัยนะครับเพื่อให้น้ำสามารถระบายลงแม่น้ำมูลได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำแบบไฮโดรโฟลนะครับอีกจำนวน1เครื่องนะครับเพิ่มเติมจากที่ของเดิมมีอยู่แล้วเป็นเครื่องสูบน้ำขนาด8นิ้ว1เครื่องนะครับซึ่งจากการเปิดคันเมื่อวานนะครับเปิดคันระบายลงไปแล้ว ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงระดับน้ำในมหาวิทยาลัยราชธานีก็ได้ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ หากหน่วยงานใดนะครับหรือสถานที่สาธารณะใดเช่นวัดหรือโรงเรียนนะครับ ต้องการให้หลังจากน้ำลดแล้วต้องการให้ทางกรมชลประทานเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการฟื้นฟูทำความสะอาดนะครับขอให้แจ้งได้เลยนะครับที่สายด่วน 1460 กรมชลประทานนะครับหรือติดต่อที่โครงการชลประทานใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทย ได้รุ่งเรืองมา